สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมี chopper ที่น่าซื้อน่าเก็บสะสมมานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับคันนี้เป็น Honda Shadow สี่ร้อย ตัวคลาสสิกนะครับแน่นอนรหัสคลาสสิกเนี่ยมันก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะครับแล้วก็เป็นบังโคลนแบบคุมล้อทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังคันนี้มีของแต่งครับผมที่เห็นเห็นเนี่ยชัดๆเลยเนี่ยท่อไอเสีย นะครับท่อไอเสียเป็นท่อไอเสียแต่งนะครับเสียงโอเคเลยนะเสียงเพราะนะครับแล้วก็กันลมด้านหน้าแตรนะครับชุดไฟ อ่ากระโหลกไฟชุดไฟพวกนี้เป็นเหมือนกับของฮาร์เลย์นะครับ โอ้ยโทษทีแล้วก็มีครอบโช้คอะไรพวกนี้นะเป็นของแต่งล้อเนี่ยใหม่มากนะครับนี่ต้องบอกก่อนที่ถ่ายคลิปเนี่ยผมยังไม่ได้ล้างนะเพราะว่าได้รถมาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับรถจอดเก็บในห้องอย่างดีดูขนยางแล้วกัน ขนยางยังอยู่ยางใหม่ๆแล้วก็จอด คลุมผ้าเก็บในที่ร่มอย่างดีนะครับเก็บสะสมนั่นเองนะครับล้อนี้ไม่มีสนิมเลยนะครับเงาวับนะครับแล้วก็สีเสือ เต็มร้อยคันนี้สภาพดีมาก นะครับสภาพดีมากรถจอด เก็บอย่างดี นะครับขายพร้อมทะเบียนเลขนี้เลยนะพกบเก้าเก้ากรุงเทพนะครับมีพิงหลังติดมาให้เรียบร้อยแล้วทะเบียนกรุงเทพแต่กำเนิดนะ นี่แฮนด์เฮิร์นสวยงามนะครับโครมงโครเมียมทุกอย่างยังเงางามอยู่นะครับเบาะสวยไม่มีขาดไม่มียับนะครับ นี่เครื่องยนต์สวยๆเลย นะครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะ เอ๊ะตัวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์อะไรเซ็นเซอร์ความเร็วเหรอ <laughs> จริงตัว Shadow เนี่ยผมไม่ถนัดหรอกจริงๆคือถ้าสมัยก่อนอะตอนวัยรุ่นอายุสิบ สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยขับอยู่แต่ขับ Street นะ Street สี่ร้อยก็แต่งอันนี้เป็น Shadow ผมว่ามันก็ คล้ายๆกันนะน่าจะเครื่องตัวเดียวกันด้วยซ้ำตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับไม่เป็นดิจิตอลนะครับคันนี้วิ่งน้อยนะ สองหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ กิโลนะครับมาตราวัดเนี่ยบอกทั้งเป็น อ่าบอกเป็นกิโลนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับไฟ แม่คลาสสิกนะ ไฟ <laughs> พวกนี้เหมือนรถยุคสมัยก่อน อืม อ่าสตาร์ททีเดียวติดนะครับอันนี้ไฟ stand นะขาตั้งนะครับไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ แต่ไฟสูงไฟต่ำนะครับ สวยงามไฟเลี้ยวติดหมด ครับ สวยนะสวย เดี๋ยวหา เอ๊ะ ผมจะหาสวิตช์สปอตไลท์อยู่ตรงไหนเนาะ อ้าวเดี๋ยวนี้ติดละ สวัสดีครับ ก็สวยงามนะครับ เครื่องดีนะครับ แห้งๆ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้ม ควันไม่ดันควัน เสียงท่อเสียงอะไรดี คันนี้ผมเปลี่ยนหัวเทียนอิริเดียมให้แล้วนะครับสี่หัว หัวหนึ่งหกร้อยกว่าบาท เปลี่ยนให้เลยนะ ใหม่สี่หัวของโลของเหลวเรียบร้อย รถยังไม่ได้ล้างนะ แต่พอดี อยากถ่ายคลิปก่อนดีกว่า เพราะรถมันสวย นะครับ จริงๆไม่ได้ล้างก็ยังโอเคอยู่เลยสติ๊กเกอร์เดิมญี่ปุ่นนะ โช้คอัพเดิม เอาไปล้างขัดหน่อยเนี่ยผมว่าโอเคเลย นะครับ แล้วก็ ทะเบียนให้เลขนี้เลยนะ ขี้เกียจสลับละนะครับ ขอเจ้าของเข้ามา รวมเลขทะเบียน ตอนแรกพี่เขาก็จะสลับแหละ แต่ก็ เพิ่มตังค์แล้วก็ซื้อไอ้นี่เลยดีกว่า ซื้อทะเบียนไปเลยนะครับ รถสวยนะครับ ราคาอาจจะแพงหรือเปล่า ผมว่าไม่แพงนะ อ่า เลขเก้าเก้า เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องดี เลขเก้าเก้าตอนนี้ขายกันกรุงเทพก็น่าจะมี สองหมื่น สามหมื่น นะ สองหมื่น สามหมื่น บวกนะ ผมขายพร้อมรถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นทะเบียนแท้นะ หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยคุณได้รถที่พร้อมใช้นะ ยางเยิงใหม่คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้วเพราะยางเนี่ยหน้าหลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะ ยางไซส์นี้นะ เบอร์นี้ อันนี้ก็คือ ใหม่ๆเลยให้ดูนะครับ ใหม่ๆ ยางยังนิ่มอยู่เลยนะครับ ยางใหม่นิ่มๆอยู่เลย แล้วก็ สภาพดีนะครับ ไปล้างขัดหน่อยก็โอเคละ ได้ทะเบียนแท้ แล้วก็ได้เลขสวยด้วย เก้าเก้า นะครับ กรุงเทพนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ นี่สำหรับ Shadow สี่ร้อย Classic คันนี้นะครับ ทะเบียนแท้เก็บเถอะครับ รถสภาพอย่างนี้นะ หายากนะครับนี่ อันนี้เขาเรียกปัดด้านนะ เขาเรียกปัดด้าน อันนี้ก็จะเป็นชุบโครเมียม นะครับ พวกแผงคงแผงคออะไรในเดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการล้ม มีพิงหลังคนซ้อนมาเรียบร้อยแล้ว ผมว่าเอาไปใส่กระเป๋าซ้ายขวาหน่อยนะ ให้มันดูคลาสสิกมากกว่านี้ยิ่งหล่อเลยนะครับ นี่สีเสือ กิฟนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างนะ ยังใหม่ขนาดนี้นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม ก็จะหารถดีๆสวยๆมาให้เพื่อนๆเลือกซื้ออยู่เรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันครับผม สวัสดีครับ